สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันกับนันนี่อีกเหมือนเดิมค่ะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหมคะ ส่วนนันนี่โดนไข้หวัดรับประทานเป็นที่เรียบร้อย <laughs> เพิ่งจะดีขึ้นเมื่อวานนี้เองค่ะทุกคน สำหรับวันนี้เรามาอยู่กันที่รถไฟความเร็วสูงสายอีสานเหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่ อี พี ก่อนหน้าพามาอัปเดตสัญญาที่ สามขีดสาม ช่วงที่ก่อสร้างลงไปในเขื่อนลำตะคอง และช่วงที่ผ่านเขตซับม่วงอำเภอปากช่องไปแล้วนะคะ วันนี้นันนี่พาขยับขึ้นมาอัปเดตช่วงตัวเมืองปากช่องกันบ้างค่ะ โดยจะเริ่มกันที่ช่วงก่อนถึงสถานีปากช่อง แล้วทอดยาวไปตามแนวรถไฟเดิมขนานไปกับถนนเทศบาลห้า ยาวไปจนถึงบริเวณวัดเขาไซสายัน จากนั้นไปสิ้นสุดที่บริเวณสะพานข้ามทางรถไฟด้านหลังโรงพยาบาลปากช่องนานาค่ะ ทุกคนคะ เนื่องจากมาถึงค่ำจึงยังทำให้คลิปนี้ดูมืดๆเหมือนสองคลิปที่แล้วนะคะ แต่ไม่เป็นไรเนาะ ยังไม่มืดมากเท่าไหร่ให้อภัยน้องหน่อยนะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของเซตปากช่องแล้วค่ะ มาฟังรายละเอียดของสัญญากันเหมือนเดิมนะคะ ช่วงที่ผ่านเขตตัวเมืองปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตั้งอยู่ในสัญญาที่ สามขีดสาม ช่วงบันไดม้าลำตะคอง โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงความร่วมมือไทยจีน เป็นงานก่อสร้างโครงสร้างยกระดับตลอดแนวและงานก่อสร้างสถานีปากช่องรวมอยู่ด้วย วงเงินงบประมาณในการก่อสร้าง เก้าพันแปดร้อยสามสิบแปด ล้านบาท ดำเนินการโดยบริษัทกรุงธนเอนจิเนียริ่งจำกัด ปัจจุบันดำเนินการคืบหน้าไปแล้ว สิบแปดจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สำหรับท่านใดที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นันนี่ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นันนี่ด้วยนะ อี พี หน้าจะพาไปอัปเดตที่ไหนต้องรอติดตามค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ค่ะ บาย